สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
Woody was trying to leave Sunnyside and go back to Andy.
ครับวันนี้อยู่กับผมใน Die for Gamer และเกม Toy Story 3 part ที่ 6 แล้วนะครับ
Luckily, he spotted an open window.
นี่ก็เราจะได้เล่นเป็นวูดดี้นะฮะ
I've got to keep a low profile.
โอเคครับ หาทางออกนะครับผมเพื่อที่จะ ออกไปตรงหน้าต่างห้องน้ำนี่นะ เดี๋ยวขอดู pattern สักครู่นะว่ามันหันไปทางไหนบ้างนะครับผม โอเควิ่งได้ก็หันมาทางนี้ ถ้ามันกระพริบอย่าเพิ่งวิ่งไว้นะ เอาไง แล้วก็มาหลบตรงตู้นี้อีกทีหนึ่ง ไม่มั่นใจครับ ขอหลบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปตามป้ายสีเหลืองนะครับผม เนื้อเรื่องนี้ก็จะต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่ว่า บัสไลเฮียนะผมทำการไปช่วยเพื่อนๆนะออกมานะครับจาก สถานที่นะครับผมก็เป็น ห้องนะครับผมสำหรับเลี้ยงเด็กนะผมก็โอ้โหเล่นแบบของเล่นกันแบบกระจุยกระจายเลยนะผมก็ อันนี้นะจะเป็นในเรื่องของที่ว่า วูดดี้นะผมต้องการที่จะหนีออกจากตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าในเรื่องเป็นไงต่อไปนะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน อุ้ยหล่น โอเคผ่านจากตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวลุงมึงอย่าหันมานะ ไม่เห็นว่าไอ้นั่นล่วงอ่ะ
There's a snake in my boot.
มีงูอยู่ในกางเกงในฉัน <laughs> เจอบัสเจอวูดดี้ทีไรต้องเล่นมุกนี้ครับ หันโดดจุ๊บ เดี๋ยวนะขอตั้งหลักสักครู่ เตียงกาโอเคครับออก เราออกมาข้างนอกนะ ก็สำหรับเนื้อเรื่องนี้นะผมก็จะไม่มีไอ้ตุ๊กตาทหารแล้วนะเพราะว่าตุ๊กตาทหารนี่ผมลืมบอกไปนะครับว่า ไอ้พวกตุ๊กตาทหารเนี่ยคือเอาตัวรอดเองไปแล้วนะครับ ก็คือไม่ขอร่วมทางกับ เหล่าวูดดี้แล้วก็เพื่อนๆดีกว่านะเพราะว่าแบบไม่อยากจะไปเผชิญโลกภายนอกชะตากรรมนะผมว่าเจออะไรบ้างนะก็ เอาเครื่องบินกระดาษเอา
Oh, yeah.
เก็บไปก่อนนะ ปึ๊บมือ ไปแหมเป็นของเล่นที่มันลำบากจริงนะ โอเคไป เดี๋ยวผมขอรอเดี๋ยวผมรอดูก่อน โอเค จะขึ้นฝานี้แล้วก็กระโดดมานี่โอเครอด อันนี้ไปทางไหนต่อ ลงมาข้างล่างได้นะข้างล่างนี้มีอะไร มีดาวแล้วก็ มีดาวเอาไม่มี โอเคกลับขึ้นไปครับไม่มีอะไรลงมาดูเฉย
Reach for the sky.
เก็บจรวด เก็บอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อยาก
Great.
เก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บนะครับผม นี่เราต้องโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง ถึงไหมเฮ้ยเกือบไม่ถึง นึกว่าจะไม่ถึงนะ ถ้าตายบ่อยนี่ผมอาจจะเอากลับมาอาจจะมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมเป็นการแก้นะ ลงตรงนี้ครับ ดาว ตรงนี้ให้กด O แล้วก็ L อ๋อเป็นการดันกล่องนะ ให้ตกตัวตรงนี้ แล้วก็ ดึง โอเคแค่นี้พอนะแล้วก็ โดดงี้ได้เลยครับโอเครู้เรื่อง เก็บนี่ ไม่เก็บดีกว่าจรวดเกียด <laughs> เอาผมเน้นเนื้อเรื่องนะเน้น gameplay อย่างเดียวนะผมจะไม่ออกไปดูอะไรเพิ่มเติมข้างนอกนะ กลับมาเล่นรอบนี้ผมแค่จะมาเอาเนื้อเรื่องเฉยๆนะให้เล่นแบบให้มัน ดูดีนะผมดูดีดีดีกว่าตอนเอา PPSSPP มาเล่นน่ะตอนนั้นก็เล่นไว้เสียเลยนะก็ไม่อยากเล่น ตรงนี้ ลง ดันไปนั่นแหละเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหยิบอันนี้มา มีปริศนาให้แก้นะโอเคตรงนั้นมีเครื่องบินกระดาษ ก็เอามานี้ ไป ก็โดดขึ้นเนี่ย นกไป ไล่นกก็ได้8ตัวไม่รู้ว่าได้อะไรนะเดี๋ยวร้อยใบพัดหยุดหมุนกัน โอเครู้เรื่อง ไปเลย ตรงนี้มีใบพัดอีก7ตัว เราจะต้องมาโดดตรงราวนี้นะครับมันเป็นราวอะไรก็ไม่รู้นะ ขอดูการหมุนเหมือนกัน โอเคตัวนี้หยุดตัวนี้ตัวนี้หยุดแล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น นี้ ตัวนี้ก็นะผมตัวเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับตัวนี้หยุดแล้วก็ผมก็มาตรงนี้โอเคผมจะเล่นให้ตายศูนย์นะ โอเคเกาะโดดเกาะตรงนี้ ก็ไปเกาะตรงนี้แล้วมันก็จะลบมานี่ปั๊บ เราก็ปีนแล้วเราก็สไลด์แผงโซลาร์เซลล์ลงไป กระโดด สไลด์นกลงไป
Hey, perfect!
เจอ ว่าวนะ
I've always wanted to learn how to fly.
เจอว่าวแล้วโอเค โอ้ยังนี่ว่าไกลอยู่เหมือนกันนี่ว่า เราขึ้นมาทางนี้ แล้วก็กระโดดเกาะราว ทีเดียวผ่านไหมทีเดียวโอ้ทีเดียวไม่ผ่าน มันต้องหมุนไปหมุนมาเองถึงจะโดดได้ โดดเกาะนี่ครับแล้วก็กดโอปล่อยลงมาเลย ไอ้นกไป
This town ain't big enough for the two of us.
ก็ เกาะตรงนี้ โอเค ตอนนี้วูดดี้ก็ได้ชักว่าวเอ้ยเกาะว่าวนะผม <laughs> ติดเลย วูดดี้ได้เกาะว่าวนะผมมาที่บ้านบ้านหนึ่งนะครับก็ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านแล้วนะผมเป็นบ้านของตัวละครตัวหนึ่งนะผมซึ่ง อยู่ในเรื่องนี้นะครับก็
Somebody's poisoned
ตามเนื้อเรื่องน่าจะรู้กันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปสรุปอีกทีหนึ่งตอนจบกันแล้วกัน ตอนใกล้จะจบนะ ก็เปิดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มา ก็คือบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านที่ว่ามีเด็กเช่นเดียวกันนะผมก็เป็นเด็กที่แบบรักของเล่นเหมือนกันนะผมสรุปไปเลยแล้วกันนะก็ วูดดี้ก็คือหลงมาในบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็มาขอความช่วยเหลือเนาะจากของเล่นอื่นๆเพื่อที่จะกลับไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กในอีกครั้งนะครับ เอาไงเนี่ย โดดทีเดียวเทคเดียวผ่านนี่เทคเดียว แล้วก็สไลด์หนอน ฮึบโอเคแล้วก็มาตรงอิฐก้อนนี้มาโอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ตรงนี้กระถางตั้งตรงกระถางว่า เกือบดีนะจำได้ พอจะจำได้ลางๆนะว่ามีอะไรบ้างอุ้ย นึกว่าไปแล้วอ้าวนู่น กระโดดแล้วก็บอกว่าจำได้นะไปเกาะโต้ไป เฮ้ยโอ้กลับมาทางนี้ เอ้าโอ้โห อ๋อมันให้โดดขึ้นนี่ กระโดดขึ้นไปว่า
Woody finally found a way out.
โอเคถูกแล้ว ครับ ผ่านสักที